วันนี้จะพาไปรู้จักกับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า thailandfoodmarket.com นะคะ เป็นเว็บไซต์ของทางกระทรวงอุตสาหกรรมที่ตั้งเป้าหมายให้เป็นศูนย์กลางการซื้อขายอาหารไทย ผ่านระบบออนไลน์เขาบอกว่าเป็นรายแรกนะคะ ให้เป็นแห่งแรกของอาเซียนนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเพราะว่าต้องการจะรองรับนะคะสำหรับผู้ซื้อกับผู้ขายที่มาจากทั่วโลกเลยนะคะคุณนันทินี
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่สอดคล้องกับแนวคิดนโยบายของเราค่ะเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งเป้ากันละค่ะว่าในปีแรกเนี่ยน่าจะมีผู้ประกอบการมาเข้าร่วมประมาณไม่น้อยกว่า100รายนะคะเป็นสินค้าประเภทนวัตกรรมใหม่ๆด้วยนะคะและระบบการซื้อขายจริงละค่ะก็จะเริ่มได้ภายในปลายปีนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะใครที่สนใจต้องการซื้อขายผ่านเว็บไซต์ thailandfoodmarket.com นะคะสามารถทดลองคลิกเข้าไปดูกันได้ค่ะซึ่งก็จะพบข้อมูลเบื้องต้นต่างๆนะคะอย่างเช่นผลิตภัณฑ์สินค้าผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายค่ะแต่ว่าผู้อำนวยการสถาบันอาหารก็ระบุว่าขณะนี้นะคะระบบยังอยู่ระหว่างการพัฒนาค่ะแต่ภายในสิ้นปีนี้ผู้บริโภคและผู้ประกอบการจะสามารถติดต่อซื้อขายกันได้นะคะทางนี้หน้าที่ของสถาบันอาหารนอกจากจะเชื่อมโยงผู้ซื้อและผู้ขายแล้วยังเน้นการทำตลาดร่วมกับผู้ประกอบการและให้ข้อมูลสินค้ากับผู้ซื้อผ่านเว็บไซต์ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังส่งเสริมการจัดทำเว็บไซต์สถาบันอาหารค่ะยังมีโครงการเชื่อมโยงกับกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้อาหารไทย Thailand Food Heritage ค่ะ
ในเว็บไซต์เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่โพสต์มาขายราคานี้นะครับ แต่มันจะบอกว่าอย่างมันมีเว็บไซต์ที่เป็น Innovation Food นะครับอย่างผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างข้าวพันธุ์ดีของไทยใส่กับเป็นออร์แกนิกนะแล้วมีผสมแล้วเป็นอาหารบริโภคพร้อมรับประทานแบบ snack ยี่ห้อนี้แล้วมี innovation แบบไหนฉะนั้นต้นมันมาแบบ ที่มาของอาหารไทยที่ทำมามียังไงได้ด้วยรู้ว่าผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆที่เป็น
ขณะเดียวกันค่ะการจัดทำเว็บไซต์ดังกล่าวยังเป็นเครื่องมือที่ไทยจะขยายตลาดสินค้าอาหารเข้าสู่อาเซียนได้มากขึ้นปัจจุบันไทยมีส่วนแบ่งตลาด10%ค่ะหรือราว
SCB เข้ามาในตลาด
200,000 ล้านบาทของมูลค่าการนำเข้าอาหารทั้งหมดในอาเซียนที่มีกว่า 2 ล้านล้านบาทค่ะซึ่งสถาบันอาหารตั้งเป้าการเพิ่มส่วนแบ่งในตลาดอาเซียนเป็น30%ภายใน 5 ปีโดยในปี 2563 ค่ะคาดว่าจะมีรายได้จากการส่งออกอาหารไปอาเซียนสูงถึง 1 ล้านล้านบาทจากมูลค่าตลาด 3 ล้าน3แสนล้านบาทค่ะ สินค้าอาหารไทยนะคะที่ส่งออกไปอาเซียนแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักค่ะกลุ่มแรกสินค้าเกษตรอาหารมีสัดส่วนการส่งออก19%สินค้าสำคัญในกลุ่มนี้นะคะก็อย่างเช่นข้าวและเนื้อสัตว์กลุ่มที่ 2 ค่ะสินค้าแปรรูปขั้นต้นสัดส่วนการส่งออก34%สินค้าสำคัญอย่างเช่นน้ำตาลทรายค่ะส่วนกลุ่มที่ 3 มีสัดส่วนการส่งออกถึง47%ค่ะคือสินค้าพร้อมรับประทานซึ่งมีการเติบโตเฉลี่ย14%ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาค่ะอย่างเช่นเครื่องดื่มผักผลไม้แปรรูปและเครื่องปรุงรสนะคะ สำหรับมูลค่าการส่งออกอาหารไทยไปอาเซียนช่วง 7 เดือนแรกของปีนี้มากกว่า 132,000 ล้านบาทค่ะ ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 9.61 โดยตลาดอินโดนีเซียเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งค่ะ คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 17.31 รองลงมาคือมาเลเซีย เมียนมา และเวียดนามค่ะ ด้านนายวิทูล สีมาโชคดี ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ระบุว่าเว็บไซต์ thailandfoodmarket.com สามารถอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอาหารของไทย ให้เข้าถึงแหล่งซื้อขายทั่วโลกได้ในเวลาอันรวดเร็วค่ะ โดยตั้งเป้าให้ศูนย์กลางการซื้อขายสินค้าอาหารไทยออนไลน์แห่งแรกในอาเซียนที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะคะ เพื่อรองรับการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC ซึ่งจะครอบคลุมผลิตภัณฑ์อาหารทุกกลุ่มให้ได้มากที่สุดค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะสถาบันอาหารก็ได้มีการยกระดับการให้บริการเป็นแบบ one stop service นะคะ ซึ่งก็มีการจัดทำเว็บไซต์ระบบสารสนเทศธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารด้วย เพื่อที่จะรองรับคนในแวดวงนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เป็นตลาดเสมือนจริงค่ะ ที่ให้ข้อมูลธุรกิจรวมไปถึงการเจรจาธุรกิจด้วยนะคะในช่วง